ค่ะ ก็จะฝันก่อน ฝันก่อนถึงจะได้ให้นะส่วนมากจะไม่ได้เอากับธูปส่วนมากจะเป็นฝัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฝันก็จะแม่น
เป็นเลขฝัน
เรียกฝัน
แล้วฝันนี่ประมาณวันที่เท่าไหร่คะประมาณช่วงใกล้ๆหวยออกเหรอคะ
ส่วนมากมันจะก่อนหวยออก
ก่อนหวยออก
ค่ะ จ้ะ
อืม แต่ยาเพิ่นกับ
ค่าครู 99 บาทค่ะจ้ะ
ดอกไม้ ดอกไม้คู่หนึ่ง
ยาเพิ่นกาบอกว่าให้สามารถไปหายาได้เนาะค่ะอยู่หน้าแก่
บ้านเดียวก็ได้ดอกไม้หาคู่ก็ได้นั่นดอก
หาได้ค่ะจ้ะเชิญได้
เป็นจานบ้านเดียวกันเบิดตรงนั้นกับคนเขามาหมดเลย
ไปไหว้ท่านได้ก็จะมีปู่อนันต์ย่าอุสาแล้วก็แม่ย่าโสมาศิวิกาคู่หนึ่งที่อยู่นั่น
อยู่ที่บ้านของ
อยู่ที่วัง
อยู่วัง
เขาจะเรียกวัง
เป็นวัง
ค่ะอยู่ที่วังว่าปู่เพิ่นจะเสริมดวงตัดกรรมสื่อกรรม สื่อกรรม
เก็บออเดอร์
อันนี้ก็ลูกชายนั่นแหละลูกชายเป็นทำ
คนที่จะมาเรื่อยๆ
YouTube ลูกชายรัก
อ๋อค่ะ
เพิ่นอยู่นี่แหละ
ครับ
ย่าไม่ค่อยได้มานะ ไม่ค่อยได้ไปหามาเยี่ยม
อ๋อว่าจะ ย่า
ย่าอุสา
อุสา
อนันตวดี ถ้าไม่เจอก็
เดี๋ยวจะ
เอาเบอร์เมมเบอร์เลยก็ได้เมมเบอร์
ค่ะกดให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าจะออกอันนี้ได้ออก
อ๋อค่ะ
อากาศได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก่อนเข้านาแกนะครับย่าเนาะ
จ้าจะมีเขาปั้นพญานาคเยอะๆอยู่ข้างหน้าเลยหลังโรงเศษ 088316 มันออกแล้วนี่87เบอร์ย่านี่
ออกเมื่อกี้
ค่ะออกเมื่อกี้อันนี้เมมเบอร์นะคะยังไม่ได้เมม
เด็ดมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมยังเก็บไปทำไม่อยู่เลย
ค่ะ
0883161887ย่าอุสา
ค่ะ
ย่าอุสาอยู่ที่ นาเก
ถ้าสมมติบ่ได้ไปแต่ว่ามือ
ค่ะ
ใกล้ๆหวยออกสามารถโทรไปถามความฝันได้เนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะได้ ค่ะยินดีค่ะยินดีเลย
นั่นนี่เนี่ย มา
จ้ายินดีเลย
แต่ว่ามามื้อนี้ยังบ่ทันมีแนวทางแม่นบ่ค่ะ
ค่ะก็มีแค่ธูปที่เสียงทายเนาะ
ยังบ่ทัน มีแค่ธูปที่เจ๊เต็นท์รถ
ก็เป็นแนวทางก่อนเพราะว่าเจ๊เป็นคนจุดจ้ะ แต่ของย่านี่คือฝัน
ค่ะ
มันมักจะเป็นฝันค่ะ
ต้องรอเนาะค่ะ ต้องรออย่าฝัน
งวดเมื่อกี้ฝัน578 3ตัวท้ายมันออก478ไง ก็ได้78ตัด2ตัว
ค่ะ
อัน แต่ย่าบอกว่ามี5ด้วยบนล่างแล้วก็มี8 มันก็ออก56ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อ
อันนี้ของย่า
75 57แล้วก็78 87ก็ออก
ครับ โอ้
เก็บตัวนี้ด้วยลูก
สามารถโทรถามได้
ค่ะ
ให้เด็ก
อยู่เฉยๆก็ร้องขึ้นมาครับผมตกใจ
ฮะ
อ่ะ
อยู่เฉยๆก็ร้องขึ้นมา
เครื่องไหน
<laughs> เนี่ย
โทรศัพท์เหรอคะ
ค่ะอันนี้ของปู่ค่ะ
อะไรไม่รู้ครับอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อ เป็นลำโพงมา
ลำโพง
ลำโพง YouTube ต่อนะมันจะเป็นลำโพง
โอ้ทางนั้นเพิ่นพากันซองหาหยังน้อค่ะ
หาโชคลาภ
ซองหาหยังน้อค่ะ
หาโชคหาลาภหาเม็ด
หาโชค
หาเพชรนาค
หาเกล็ดพญานาคบ่ค่ะ
หาเจพนานา ซึ่งมาเห็นเพิ่นอยู่นี่เก็บเอา
ไปเบิ่งง่ายแห้งมันเป็นจังได
เป็นแบบไหนค่ะ
เออนี่เด้นี่เด้เห็นแล้วนี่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 คือเม็ดน้อยแต่ว่าบัดนี้ฮะ
เพิ่นพูดขึ้นมาตอนส้วดมนต์ล่ะเพิ่นก็ขึ้นมาเรื่อย
เอ ย น้องมึงเนี่ย
อืม
โอ้ยหยิบบ่ทันได้เลย
แม่อยากซื้อกรรมแม่ก็เบิ่งนะแม่
นั่นเด้จ้ะแม่นบ่นั่นน่ะสีเหลืองน่ะ
เออแม่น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 เอาแม่มันเห็นน่ะแม่ นี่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 
ใส่มันเป็นจังได
โอ้ยอยู่นี่ตั้งหลายเว้ย เราคือหยิบบ่ได้ตัวนี้มันได้แล้ว
เดี๋ยวแม่ยังไม่เป็น
ได้บ่ค่ะได้ไป แม่เฮียงเราเก็บเอา
ได้แม่นะเฮียง
เนี่ย
อันเดสร้างยังได้หลายแล้ว
สร้างเราเห็นเรา
เอาไปบูชาจะมีโชคลาภผู้ใดได้หลาย
อ๋อ ใครเก็บไว้ติดตัวไว้บูชาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
นี่จ้านี่นี่นี่
โอ้อันนี้คือเม็ดใหญ่แท้นี่
ไหน
ยังไงกับ
เพิ่นคายออกจากปากเพิ่นเพิ่นให้แห้งเม็ดใหญ่จ้ะ
บ่จ้า
จ้า
คายออกจากป่าก็มี
โอ
นี่เพิ่นคายออกจากปากให้นี่
้
พระโอษฐ์ท่าน
นี่นี่
ไม่ใช่ดูดวง
เพิ่นค่ายผู้ใดของแม่
ปูน่ะ
ดูกรรม
เฮียงงามของฉันเพิ่นก็ค่าย
โอ้แม่เฮียง
เพิ่นให้แม่
ออกให้
ดูจากกรรม
แม่เฮียง
ค่ายออกให้หนูเม็ดบักใหญ่นึงคือกัน
จะแม่นกว่าการดูดวง
พากัน
เมื่อคืนก็ให้
กว่าหมอดูทั่วไป
อืม
เมื่อคืนให้เขี้ยว
เพราะว่าหมอดูก็คือ
อืม
เราเอาชื่อ
อืม
ไปฟังปูเว้าเด้อขนหัวลุก
วันเดือนปีเกิดไปให้หมอดู หมอก็จะพูดไปตาม
ให้เพิ่นซื้อให้เพิ่นรู้หมด
ที่ตัวเองได้ศึกษาเราเรียนมา
อืม
เก่งเบิ่น
แต่การสื่อกรรมไม่ต้องเป็นต้องใช้พวกนั้น
มันเป็นองค์ปู่อนันตนาคราชนะคะ
ดูจากกรรมของแต่ละคนหรือที่ยืนอยู่รู้จักหมดแต่ จะ ทักทายหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจะดูจากผลของกรรม
เก็บหยังจ้าเพิ่นเก็บ
ใครที่ไม่เคยดูก็ดู
อีหยังก่อนจ้าแม่
ถ้าไปเคย ดูแต่ก่อนดู
เจ็ด นาคจ้า
ช่อง 5 ครั้งละ 4 บาท 9
เกล็ดนาคเกล็ดนาคว่าซั่นค่ะ
เจ็ดนาคเจ็ดนาค
แต่มาดูอยู่พวกเราคือ
เกล็ดนาคนะคะ
จ้า
คนละ99 บาท
โอ้ยคือได้
เอาไปเก็บ
100 บาท
งามแท้
ไปไว้บูชาเพิ่นว่าจะมีโชคเนาะค่ะ
จ้า จ้าจ้า มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภนี่แม่เฮียงเราเก็บไว้หลายแล้วเราสิได้ฝันดีละบัดนี้งวดนี้
เออเจ็ดได้หลายแล้ว ฝันดี
ใครก็ได้เอา
ฝันเบิ่งนึงได้แต่หกพี่กับน้องไปเอาเลขกับว่าหกว่าแล้วพี่กับน้องเห็นบ่
ฝันไปจ้า พ่อแม่น แม่เฮียงว่าอยู่ว่าเลขสิเป็นเลขพี่กับน้องบ่เนาะค่ะ
นั่นล่ะโหคิดว่าสิเป็น65เนาะแต่เพิ่นบอกก็แต่60เนาะ
ค่ะ
โอ้ยสิได้ว่าเลขพี่กับน้องจักเสาหยังใส่ว่าอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นฝันดีได้หกนะเนาะ
ใครที่จะสื่อกรรมมาสื่อทีเดียว
ฝันต่องวดไปค่ะ
บ่
เลยนะไม่ใช่ว่ามาที
ว่าได้ฝัน
ปูมุจลินแล้วแล้ว
ละคนนะ
ต่องวดว่าได้ฝัน
เขาจะมาส่งกับปางนาคปกนะ
อ๋อยังบ่ทันได้ต่อ
ว่าได้ต่อ
เดี๋ยวได้ของดีไปแล้ว
ได้ฝัน ได้ของดีไปแล้วนี่
นี่ล่ะ
บ่แน่เด้อ
เนาะค่ะเมื่อเดี๋ยวมื้อแลงอาจจะฝันก็ได้เนาะ
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าเจ๊เต็นรถเพิ่นก็เบิกทรัพย์แล้วทำพิธีเบิกทรัพย์แล้ว
จ้า มาขอสู่ขอลาภนำเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ แม่เฮียงก็ได้มาร่วมงานมาขอก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
หาจั่งใด จ้าจ้าบ่แน่
เดี๋ยวรอตามแม่เฮียง
รอรอจ้ารอ
ค่ะ
ได้หกหนึ่งนี่โอ้พี่กับน้องไปเอาเลข
จะได้เนาะ
เอามาโดนแล้วเพิ่นเอาขาตั้งมาให้อันนี้เพิ่นเอามาให้หมู่บ้านนี่
จ้า
อันนี้หนูได้มาตั้งงวด03แล้วที่ให้03ได้อันนี้มา งวดนี้ก็ได้บวงสรวงนี่แหละอัน งวดนี้ เพิ่นให้แล้วอยู่บักมีเลขธูปงวดนี้
บ่
เลขธูปหนูจุดเองเสียงไทย
เครื่องคิดเลข
ไปคุณแม่ไปเบิ่งไปเบิ่งจ้าไปเบิ่ง
รอเลขฝัน รอเลขฝัน
ไป
อยู่บักมี่ติ
จ้านั่นจ้ายิ้มน้อยบักมี่
ไปที่เมนูเครื่องคิดเลข ถอยไปห่างเลย มันอยู่ด้านหน้า แล้วแรกครับบัดนี้
เห็นไปคุณแม่
เห็นบ่บอกนะบุ๊ก
ผลไม้ก็เสียสังได้
เก็บสังแล้ว
เออแจก
เห็นไป
แจกเป็นทานนะเป็นขายทิปไป
มักบ่แม่มักบ่งามบ่
จ้า
งามอยู่
ได้เครื่องคิดเลข
อือฮึ
<laughs> งามอยู่มากอยู่
เอาฟังทีนี้
สองจากสองนี่
สองขา
ได้จังเม็ดแล้ว
นี่คือการสื่อกรรมกรรมที่เกิดจากการกระทำแต่ปู่ไม่รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้าง กรรมของเราอะไรบ้าง
อย่าให้กูเห็นนะครับ
นะ
อืม
ตั้งอย่างนี้โทรศัพท์ตั้งอย่างนี้
อืมห่วงขนาด
ปู่จะไม่เห็นว่าพวกเธอกดเลขอะไรแต่สิ่งที่ปู่จะให้เธอทำก็คือการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งกดเลข2ตัวที่ชอบ กดเลยห้ามเอาเลขเบิ้ล2ตัวนะไม่ใช่ตัวเดียว2ครั้งนะกดเลข2ตัว
มาสกัด
กดได้ยัง2ตัว กดเครื่องหมายลบ ลบเลขตัวกลับกันมันคือหวยตัวกลับ ลบเลขตัวกลับกันเช่น12ลบ21แล้วก็เท่ากับไว้ เท่ากับไปยัง
แจก
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขแนวทางในมือนี้นะคะที่เจ๊เต็นรถเพิ่นจุดธูปเนาะค่ะเพิ่นจุดธูป ขอโชคนะคะเปิดทรัพย์เปิดโชคเนาะค่ะในงวดวันที่
ไอ้ลาลา
2 พฤษภาคมนะคะ
สวยเออนั่นน่ะลาลาไปเออนั่น
ตัวเลขนะคะ 436เด้อค่ะท่านผู้ชม436นะคะ
ไม่บวงสรวง
กดเลขเหลือเลขกี่หลัก2หลัก2หลักเหลือกี่หลัก